อยากจะฟังเรื่องการถ่ายภาพแบบคร่าวๆ แบบเร็วๆ เหรอครับ ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ ให้เราดีไซน์ตรงนี้ก่อน ช่างภาพเราเรียกว่าเป็นนักดีไซน์ภาพกันแล้วกันนะครับ บันทึกภาพด้วยแล้วก็ดีไซน์ภาพครับ ภาพที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่าง เราอยากได้ให้มันหน้าชัดหลังเบลอ หรือว่าชัดทั้งภาพ ตรงนี้เรากำหนดได้ที่ค่ารูรับแสงนะครับ เขาเรียกว่าค่า F นะครับ อยากได้แบบไหนเราเป็นคนดีไซน์เลยครับ เราจะได้ค่ารูรับแสงที่ 1.8 ที่ 4 ที่ F8 F11 F16 เราเป็นคนดีไซน์นะครับ หนึ่งเรื่องนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือการโฟกัสครับ เราจะโฟกัส ถ้ามีคนอยู่สี่ห้าคนเรียงกันทั้งหมดนี้ครับ เราจะโฟกัสคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 เราเป็นคนกำหนดจุดโฟกัสนะครับ กำหนดได้ด้วยระบบโฟกัสนะครับ จะให้มันติดตามใบหน้า หรือว่าเป็นการโฟกัสเฉพาะจุดได้ทั้งหมด เราเป็นคนดีไซน์ครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสปีดครับ ความเร็ว เราอยากให้ตัวแบบหยุดการเคลื่อนไหว หรืออยากให้มีการเคลื่อนไหวแบบมี movement นะครับ เรากำหนดได้ด้วย speed shutter ครับ อยากให้มันเหมือนน้ำตกอะครับ ให้มันฟุ้งๆ เราก็เอา speed shutter ต่ำๆ แต่ถ้าถ่ายนักกีฬา ถ้า speed shutter ต่ำๆ มันเก็บการเคลื่อนไหวไม่ทัน เราก็ใช้ speed shutter สูงๆ แต่ถ้า speed shutter ต่ำเกินไป เราก็ไม่สามารถจะถือได้ด้วยมือเปล่าครับ อาจจะต้องใช้ขาตั้งกล้องเข้าช่วย อันนี้เหมือนเดิมครับ เราเป็นคนดีไซน์ อันนี้เอาแค่คร่าวๆก่อนนะ ส่วน ISO ค่า ISO นี่เป็นตัวช่วยครับ เราดีไซน์ค่ารูรับแสงก่อน เสร็จแล้วเราก็ไปดีไซน์ speed shutter หลังจากนั้นเรามาดูความมืดสว่าง เอ๊ะ มันมืดเกินไปเว้ย อยากได้รูรับแสงเท่านี้ สปีดเท่านี้ แต่มันมืดไป เราก็ไปดัน ISO ทีหลังสุดครับ อันนี้เอาเรื่องความมืดสว่างนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหว movement นะ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสีสันครับ เราอยากให้สีของภาพเป็นแบบไหน เรากำหนดได้ที่หลังกล้องเลยครับ ก็เรียก color profile ก็ได้ครับ picture style ก็ได้ แต่ละกล้องแต่ละตัวมันดีไซน์มาไม่เหมือนกัน อันนี้คร่าวๆ ยังไม่พูดถึงรูปแบบของแสง mood and tone นะครับ อารมณ์ภาพให้มันดูแล้วรู้สึกอย่างไรนะครับ <laughs> หัวใจสำคัญคือเราถ่ายภาพนี้ไปทำไมครับ อย่างวันนี้ผมมาถ่ายภาพงานสีดำเนี่ย ตรงเนี้ยภาพลักษณะนี้เราเรียกว่าภาพบันทึกความทรงจำครับ บันทึกภาพประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องการ โดยส่วนตัวผมนะ ผมก็จะต้องการความชัดลึกค่อนข้างมาก แต่ก็ต้องบางอารมณ์ เราก็อยากให้แบบตัวแบบชัดแบบหน้าชัดหลังเบลอบ้างนะครับ ก็เลยใช้กล้องหลายตัวหน่อยนะครับ อย่างตัวนี้ใช้เป็นเลนส์วายนะครับ อยากให้เก็บภาพอารมณ์แบบกว้างๆเลยนะครับ แล้วก็เลนส์ 24-105 เนี่ย ตัวนี้เรียกว่าอเนกประสงค์ ใช้กล้องนี้เลยครับ ใช้กล้องสองตัวสามตัวเลย อเนกประสงค์ครับ เคลื่อนที่ได้ไว แล้วก็ได้งานในอะไรที่แบบเหตุการณ์ที่มันเร็วๆอะครับ ตัวแบบขยับไปนู่นมีพิธีกรรมนู่นนี่นั่น เราจะซูมได้นะครับ เรียกว่าเลนส์ซูมก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะ ก็จะเป็นเลนส์ telephoto ครับ เลนส์ซูมครับ เลื่อนซูมนี่ก็เจาะเฉพาะบุคคลได้เลย ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง ยังไม่พอ ยัง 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 <laughs> เก็บอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นแบบแอบถ่ายสักนิดหนึ่งนะครับ บางคนเขาเห็นเราถือกล้องตัวใหญ่ไปมันดูประเจิดประเจอไป ตัวแบบไม่เป็นอิสระมากนะครับ เราก็ต้องใช้กล้องตัวเล็กๆ อีกตัวหนึ่งค่อยๆ แอบ candid นะครับ แต่ละคนดีไซน์ภาพไม่เหมือนกันนะ สไตล์ผมเป็นแบบนี้ ค่อยว่ากันคลิปหน้าครับ บาย